สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ชาวเน็ตนั้นกำลังให้ความสนใจและก็ตั้งข้อสงสัยกันอยู่ในตอนนี้สำหรับเรื่องของเจสสิก้าหรือว่าเจสสิก้าจองนั่นเองนะครับอดีตสมาชิกจาก Girls Generation ในตอนนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยได้มีการตั้งข้อสงสัยกันว่านวนิยายของเจสสิก้าเล่มที่ 2 ที่มีชื่อว่า Bright นะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งมากขนาดนี้ถ้าหากว่าธุรกิจของเจสสิก้านั้นเนี่ยไปได้ดีมากกว่านี้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีประเด็นเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับหนังสือนิยายที่เจสสิก้านั้นเป็นคนเขียนนะครับกับนิยายที่มีชื่อว่า Bright เล่มต่อเล่มที่2นะครับจากเล่มแรกที่มีชื่อว่า Shine นั่นเองแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับหนังสือนิยายเล่มนี้ของเจสสิก้ากันนะครับว่าสิ่งที่เจสสิก้านั้นเนี่ยได้มีการเขียนลงไปทั้งในเล่มแรกแล้วก็เล่ม 2 เป็นการเล่าเรื่องของเธอผ่านตัวละครในนวนิยายหรือเปล่า แล้วก็มีการเปรียบเทียบกันนะครับว่าตัวละคร member แต่ละคนที่อยู่ในหนังสือนิยายนั้นเนี่ยเป็นใครกันบ้างเมื่อเทียบกับลักษณะและก็นิสัยต่างๆของ Girls Generation แต่ละคนที่ยังอยู่ในวงกันตอนนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็กลายเป็นข้อถกเถียงกันระหว่างชาวเน็ตเกาหลีไปเป็นจำนวนไม่น้อยเลยในตอนแรกนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีชาวเน็ตอีกบางส่วนที่ออกมาพูดถึงเจสสิก้ากันอยู่อย่างประปราย นอกจากจะมีแฟนๆนะครับที่เป็นโซวอนแล้วก็เป็นแฟนคลับของเจสสิก้าเนี่ยออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมาโต้แย้งไปแล้ว แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยก็มีชาวเน็ตอีกบางส่วนนะครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้กันต่อได้มีการนำเอาเรื่องธุรกิจของเจสสิก้านะครับที่เป็นธุรกิจแฟชั่นเนี่ยเข้ามาพูดถึงในประเด็นนี้อีกด้วย โดยชาวเน็ตบางส่วนนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันในชุมชนออนไลน์ของทางเว็บบอร์ดเกาหลี โดยได้มีการพูดเอาไว้ว่าส่วนใหญ่กำไรต่างๆที่มาจากนิยายของเจสสิก้านั้นทำเหมือนว่าเป็นการใช้ชื่อ Girls' Generation นั้นมาหากิน หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าหนังสือนิยายของเธอจะเล่าเรื่องชีวิตของตัวละครที่มีความคล้ายคลึงกับเจสสิก้าและก็สมาชิกใน Girls' Generation หลายๆคนเนี่ยก็ติดตามหามาอ่านกันทำให้การสั่งซื้อและกำไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม และก็ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงว่ายอดขายครั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความสนใจที่มีกับ Girls' Generation และนอกจากเรื่องนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยก็ยังได้มีการพูดกันต่อว่าถ้าหากธุรกิจแฟชั่นของเจสสิก้าที่ทำอยู่ทั้งตอนที่อยู่ในวงแล้วก็ออกมาจากวงแล้วนะครับประสบความสำเร็จมากกว่านี้เนี่ยจะไม่มีใครใช้ข้อนี้มาวิพากษ์วิจารณ์เจสสิก้ากันได้เลย แต่ตรงกันข้ามนะครับในก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวปล่อยออกมาว่าธุรกิจแฟชั่นของเจสสิก้านั้นกำลังเป็นหนี้อยู่ ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็นำเอาเรื่องราวนี้นะครับมาพูดคุยกัน บางคนนะครับก็บอกว่าธุรกิจแฟชั่นของเจสสิก้านั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จมากพอและไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนได้ อย่างธุรกิจแฟชั่นของศิลปินคนอื่นๆ ที่หลังจากที่เริ่มทำจนถึงตอนนี้ก็ยังคงประสบความสำเร็จอยู่ แต่ของเจสสิก้านั้นกลับตรงกันข้าม ดังนั้นฉันเลยคิดว่าการที่เธอนั้นจะออกมาทำแบรนด์ธุรกิจของเธอเป็นไปได้ค่อนข้างยากเลย แต่กลับกันยอดขายหนังสือนิยายของเธอนั้นกลับดีมากๆ เพียงเพราะเธอนั้นเล่าเรื่องราวที่มีความคล้ายคลึงกับชีวิตของเธอและวง Girls' Generation ที่เธอนั้นเคยอยู่ และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าธุรกิจของเธอในตอนแรกดูเหมือนจะไปได้ดี แต่ในตอนนี้มันเริ่มไม่เป็นแบบนั้นแล้ว ดังนั้นการเขียนหนังสือนิยายขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งเพื่อเล่าเรื่องต่ออาจจะทำให้หลาย ๆ คนกลับมาสนใจ และกลับไปติดตามเธออีกครั้งได้ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีที่ออกมาพูดถึงเรื่องราวในหนังสือของเจสสิก้านะครับหลาย ๆ คนก็บอกว่าเรื่องราวที่เล่าผ่านตัวละครในหนังสือนิยายนั้น ค่อนข้างจะตรงกับชีวิตจริงมากๆเลย ทั้งไทม์ไลน์ต่างๆ การเล่าเรื่องต่างๆ มันดูเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับชีวิตจริงไปหมด มันปฏิเสธไม่ได้เลยจริง ๆ ที่อ่านหนังสือนิยายไปแล้วจะต้องนึกถึงสมาชิกแต่ละคนว่าใครเป็นใคร อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกเอาไว้ว่าเจสสิก้านั้นถือว่าเป็น member คนหนึ่งในวงเลย ที่มีฐานแฟนคลับมากมายและโด่งดังมากๆ ในตอนนั้นที่เธอแยกออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ไม่แปลกที่แฟนๆ ทั่วโลกนั้นจะคอยติดตามแล้วก็คอยอุดหนุนพร้อมกับ support แต่ว่าหลังจากที่เธอนั้นตัดสินใจออกจาก Girls' Generation แล้วก็ออกจากค่ายมา แฟนๆ หลายๆ คนที่ไม่ค่อยพอใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ก็อาจจะเลิก support เธอไป ยอดขายก็เลยลดลงจากเดิม แต่ฉันว่าในตอนนี้นั้นเธอก็ยังคงไปได้ดีในด้านธุรกิจของเธออยู่ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็มีแฟนคลับเนี่ยออกมาบอกว่าเจสสิก้ากับธุรกิจนั้นในตอนนี้ถือว่าไปได้ดีมากๆเลย และเธอนั้นกำลังเติบโตในด้านธุรกิจ และดูเหมือนว่าเจสสิก้านั้นจะยังไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ เธอจะค่อยๆ เติบโตไปในด้านนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากแฟนๆ แล้วก็ชาวเน็ตนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน หลายๆคนเลยนะครับที่ออกมาต่อว่าเจสสิก้าหลังจากที่มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่ว่าก็ยังมีแฟนๆ นะครับทั้งเหล่า Golden Star แล้วก็โซวอนที่ยังเชื่อในความสัมพันธ์ของเก้าสาว แล้วก็ยังคงรัก Girls' Generation เนี่ยก็ออกมาพูดนะครับว่าเรื่องราวในอดีตนั้นอยากให้มันจบไปได้แล้วชาวเน็ตบางคนไม่จำเป็นจะต้องนำเรื่องธุรกิจของเจสสิก้านั้นมาเกี่ยวข้องเลย ถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาว่าเธอนั้นเป็นหนี้เกี่ยวกับธุรกิจนี้ แต่ในตอนนี้ธุรกิจของเธอก็กำลังไปได้ดี และก็ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ให้โอกาสเธอนั้นได้เดินทางในด้านของธุรกิจดูบ้าง ฉันคิดว่าเธอนั้นกำลังจะไปได้ดี และหลังจากนี้ไปมันจะต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ถือว่ามีแฟนๆ อีกหลายคนเลยนะครับที่ออกมาให้กำลังใจเจสสิก้าแล้วก็ออกมาตอบโต้เกี่ยวกับชาวเน็ตที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กัน บางคนเนี่ยก็เชื่อมโยงกันแบบแปลกมากๆเลยจริงๆนะครับนำเอาเรื่องธุรกิจของเจสสิก้าที่เป็นธุรกิจด้านแฟชั่น มาพูดรวมเกี่ยวกับนิยายของเจสสิก้าที่เขียนออกมา 2 เล่มนะครับ เนื่องจากว่าประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเหล่าโซวอนแล้วก็แฟนคลับของทั้ง Girls' Generation และก็ Jessica เนี่ยหลายๆคนก็ออกมาตอบโต้แล้วก็ออกมาปกป้อง Jessica พร้อมกับปกป้อง Girls' Generation ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ Jessica แล้วก็ Girls' Generation มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้าง ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ